Hello everybody มาเจอกันอีกแล้วจ้า มามา
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า
แต่เชื่อไหมคะฉันบ้าแล้วรวย
บ้ากับ
อริยะอยู่ใกล้กันนะแค่เส้นบางบาง
ถ้าบ้าแล้วไม่สำเร็จ
ก็ได้กันแชทที่ลุงตุ้งนัง
พอบ้าแล้วทำสำเร็จ
ก็ดีไปเม็ดเห็นชมกันจัง
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย สวัสดีน้องๆจ้า
เชื่อไหมคะว่าฉันบ้า
น้องๆมหาเศรษฐีขาขึ้นนะคะ
เต้นแรงเต้นกา
ไม่ละจ้าฉันทำมาหาตัง เฉลิมฉลองเย่เย่เย่
วันวันเงินเข้าและ
เต็มทุ่งเต็มถัง
บ้ากับฉันนั้นรวยทุกคนเงินทองมากล้น
เต็มกองคลัง
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ใครจะมองว่าฉันมันบ้า
แต่เชื่อไหมคะฉันบ้าแล้วรวย
อยากรู้ไหมเจ้าว่าเงินมาจากไหน
มันจึงได้ไหลมาเทมา
อยากมีโมเมนต์แบบฉันไหมล่ะ อย่ารอช้าเร็วๆสิจ้า ฉันจะพาคุณไปบ้ากับฉัน
สวัสดีค่ะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า
แต่เชื่อไหมคะฉันบ้าแล้วรวย เป็นไร เป็นไร มาที่เพลงนี้เฉยเลย <laughs> โอ้ยอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอนะจ๊ะทุกคนจ๋า โอเคเพลงนี้ก็เพลงนี้ ยังไม่ได้โดนเลยนะเนี่ย เรารู้เส้นทางแห่งใจ
แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้
แค่นี้ก็พอนะ โอเคโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนจ๋า พ่อคงจะบอกว่าโอเคแล้วนะคะ พ่อคงจะบอกว่าโอเค โอเคได้แล้วลูกพลังมาละ องค์มาแล้ว โอเค มาเรียนรู้วิชาดึงดูดเงินกันนะคะทุกคนจ๋าวันนี้บอกได้เลยว่าเด็ดมากๆเนาะครูผลิตเคยพูดไปแล้วแหละหลายๆคนถ้าเคยติดตามกันมาแล้วนะคะก็จะรู้เนาะ ถ้าเคยติดตามกันมาแล้วก็จะรู้แต่บอกได้เลยว่าวันนี้นะคะครูพลิตจะเอามหากาพย์ God Power ของแม่ครูสิตานะคะเอามาแบ่งปันต่อให้กับทุกคนเนาะใครคนไหนที่คุณอยากจะรู้เคล็ดลับความสำเร็จในชีวิตแบบง่ายๆสบายๆนะคะคุณจะต้องรู้เรื่องนี้เลยค่ะทุกคนจ๋าคุณจะต้องรู้เรื่องนี้เลยเรื่องกฎแรงดึงดูดเนาะ กฎแรงดึงดูดบอกเลยว่ามันง่ายมากๆนะคะทุกคนจ๋าเนาะสำหรับใครคนไหนที่คุณนั้นอยากที่จะเสกสร้างชีวิตของคุณได้แบบง่ายๆสบายๆเนาะ คุณก็เข้ามาฟังได้เลยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะทุกคนจ๋า ภาพชัดเสียงชัดนะคะเดี๋ยวครูเพอรี่จะเริ่มเลยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าแดดมันแยงตามากๆเลยเนาะ สิ่งที่คุณนั้นจะดึงดูดเงินได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะวันนี้ครูเพอรี่มาเริ่มเลยนะคะ มหากาพย์ God Power ของแม่ครูสตาเนาะแน่นอนที่สุดแหละว่าใครคนไหนก็คือเรื่องเงินนั้นมันเป็นปัจจัยสำคัญมากๆมันเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญมากๆสำหรับชีวิตเนาะวันนี้กับกฎแรงดึงดูดคุณจะเสกสร้างเงินได้ง่ายๆสบายๆเมื่อคุณรู้กฎนี้นะคะกฎก็คือกฎนั่นเองนะคะทุกคนจ๋าดังนั้นเนาะมาไปที่ข้อ1กันเลยนะคะข้อ1นะคะสิ่งที่คุณนั้นจะดึงดูดเงินได้แบบง่ายๆสบายๆเนาะ ให้คุณ take action ไปเลยค่ะทุกคนจ๋า take action ไปเลย 300% นะจ๊ะ take action แบบ 300% ไม่ใช่แค่ 100% นะแต่ take เกินไปเลย take 300% ไปเลยนะคะ take action 300% ยังไงคะ take action 300% ก็คือนะคะ ให้คุณนั้นคิดไปเลยว่าโอ้โหเงินมันเข้าอ่ะเงินมันเข้าบัญชีมาแล้วอ่ะนะคะเงินมันเข้ามาบัญชีมาแล้วเรียบร้อยคุณเห็นเงินมาแล้วคุณเห็นเงินลอยมาแล้วคุณเห็นเงินในบัญชีของคุณมาแล้วเรียบร้อยคุณเห็นเงินหน้าบัญชีคุณเห็นหน้าแบบว่าหน้า Messenger เนาะมันจะมีเวลาที่มีคนส่งเงินมาให้มันก็จะมีขึ้นมาอยู่แล้วถูกต้องไหมคะมันจะมีใบสลิปเนาะใบสลิปโชว์มาแล้วเรียบร้อยค่ะคุณเห็นเงินจำนวนนั้นมาแล้วเรียบร้อยนะคะคุณเห็นเงินจำนวนนั้นแล้วเรียบร้อยเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้เห็นเงินจำนวนนั้น มันก็จะไม่เกิดขึ้น ดังนั้นคือวิธีทางลัดที่สำคัญมากๆในการดึงดูดเงินก็คือ คุณจะต้องเห็นเงินจำนวนนั้นเข้าบัญชีของคุณมาแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะทุกคนค่ะ ดังนั้นคือมันง่ายมากๆเนาะ Take action 300%เห็นเงินเข้าในบัญชีเรียบร้อย เห็นเงินเข้าเห็นออเดอร์เข้าเห็นมีคนทักมาแล้วว่า สั่งของค่ะครูคะสนใจครูเพอรี่คะสนใจเมท็อกค่ะครูเพอรี่คะสนใจแป้งค่ะ สนใจลิปค่ะ สนใจ กันแดดสนใจเครื่องนอนคือในระบบ TSW ของเรานะจ๊ะทุกคนค่ะ สินค้าของ TSW มีเยอะแยะมากมายมากๆเลยเนาะซึ่งจะมีครบหมวดหมู่หมดเลย จะมีทั้งหมวดสกินแคร์นะคะ หมวดสกินแคร์หมวดอาหารเสริมเนาะหมวด คือมีหลายอย่างอ่ะมีครบหมดเลยทั้งครีมทั้งกันแดดทั้งอะไรต่อมีอะไรนะคะ ซึ่งมันจะครบทุกอย่างหมดเลยเยอะแยะมากมายเลย ดังนั้นคือคุณก็เห็นได้เลยว่าโอเคโอเค มีคนทักมาแล้วค่ะ สั่งของหน่อยค่ะออเดอร์หน่อยค่ะออเดอร์แป้งหน่อยค่ะออเดอร์ลิปหน่อยค่ะออเดอร์เมท็อกค่ะออเดอร์โลลิต้าค่ะออเดอร์เอเซน่าค่ะ ดังนั้นคือมันจะง่ายๆ สบายๆ ให้คุณนั้นเห็นภาพไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ และทุกครั้งที่คุณเห็นภาพและให้คุณนั้นฟินตามให้คุณนั้นรู้สึกว่า ฉันได้รับแล้วเรียบร้อยและตื่นเต้นแบบว่า คือที่สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องเชื่อด้วยนะ สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือคุณนั้นจะต้องเชื่อว่า ออเดอร์นั้นมันเป็นของคุณจริง ๆ แม้กระทั่งว่า ในออเดอร์ในห้องสวัสดีพี่แก้วตาค่ะ ในออเดอร์ในห้องที่เราส่งกันมานะคะ ในหลาย ๆ คนในผู้นำหลักแสนหรือหลาย ๆ คนที่เขาส่งออเดอร์มา คุณก็แบบว่ายินดีไปเลยว่ามันเป็นออเดอร์ของคุณ โอ้ดีใจมากเลย นี่ไงยอดของฉัน นี่ไงยอดของฉัน คุณดูดไปเลย300%นะคะ ทุกคนจ๋า สวัสดีค่ะ พี่แก้วตาคนสวย พี่แก้วตานี่เป็นเทพแห่ง เป็นมือโปร เป็นเทพแห่ง การที่แต่งรูปภาพมากๆเลยเนาะ แต่งรูปภาพสวยมากๆนะคะ ทุกคนจ๋า พี่แก้วตานี่สุดยอดมากๆนะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนจ๋าสิ่งที่คุณนั้นจะดึงดูดเงินได้เนาะ คุณจะต้องเห็นภาพนั้นและทุกๆออเดอร์ที่เข้ามา คุณจะต้องคิดว่าเป็นของคุณ และคุณ take action 300%ไปเลยว่าเนี่ยแหละมันเป็นของฉันแน่นอน อันนี้มันเป็นของฉันและคุณจะต้องปล่อยวาง และก็จะต้องแบบว่าเชื่อให้สนิทใจไม่ใช่ว่า ของฉันของฉันพูดแต่ปากแต่ว่าเราไม่รู้สึกเราไม่ feeling ด้วยมันก็ไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ดังนั้นคือคุณพูดไปด้วยและคุณใส่อารมณ์ความรู้สึกไปด้วยว่ามันเป็นของคุณจริง ๆ มันเป็นออเดอร์ของคุณจริง ๆ นะคะ ทุกคนจ๋าส่วนข้อที่ 2 ก็ง่ายมากๆเลยเนาะเมื่อเรารู้แน่นอนแล้วแหละว่า โอเค ฉันจะเสกเงินได้ ฉันเสกเงินได้ ฉันเห็นจำนวนเงินเข้ามาในบัญชี หรือว่าจะเห็นว่าคุณนั้นไปฝากเงินก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เรานั้นรู้สึกเนาะรู้สึกอินกับมันนะคะ รู้สึกอิน รู้สึกฟิน รู้สึกว่ามันเป็นของฉันแน่นอน มันเป็นของฉันแน่ๆ คุณจะต้องรู้สึกให้ได้นะคะ ทุกคนจ๋าส่วนข้อที่ 2 ก็คือนะคะ ข้อที่ 2 ก็ง่ายๆมากๆเลยก็คือขอบคุณนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณก็ไม่ใช่ว่าขอบคุณเป็นนกแก้วนกขุนทองเนาะ ขอบคุณต้องมี feeling ด้วยค่ะ ขอบคุณต้องมีอารมณ์ feeling ร่วมด้วยว่า ขอบคุณในลักษณะที่ว่าคุณได้รับแล้วเรียบร้อยเนาะ และคุณเองก็ เขียนสมุดเสกออเดอร์ไปด้วยเลยก็ได้นะคะเพราะว่าขอบคุณครูเพอรี่เองจะเป็นสายภาพเนาะครูเพอรี่จะเป็นสายภาพครูจะ ชอบที่จะเขียนขอบคุณนะคะ จะมีบางคนที่เขาจะมองไม่เห็นภาพ และบางคนเขาจะเป็นสายพูดก็คือเขาพูดเนาะพอเขาพูดพูดพูดออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นจริงตามนั้นสิ่งที่มันจะทำให้เป็นจริงได้นั้นคุณจะต้องเชื่อให้สนิทใจคุณจะต้องเชื่อด้วยไม่ใช่ว่าแบบพูดไปเฉยๆแต่ว่าไม่เชื่อก็ไม่เกิดขึ้นแต่ครูเพอรี่นะคะครูจะชอบเขียน ลงไปเลยค่ะตอนเช้าเนาะเขียนเสกออเดอร์ไปเลยว่า ขอบคุณออเดอร์น้ำหอมของฉันนะวันนี้ลูกน่ารักมากๆเลยลูกแม่สุดยอดมากๆเลยลูกออกไปเป็นร้อยๆกล่องเป็นร้อยๆขวดเลยขอบคุณว่านทิพย์ขอบคุณอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสินค้าของเรานะคะเขียนขอบคุณไปเลยขอบคุณจากจิตใต้สำนึกและก็จากความรู้สึกที่แบบอินและฟินสุดๆจากจิตใต้สำนึกที่แบบว่าสำนึกรู้คุณจริงๆนะคะไม่ใช่ขอบคุณแต่ปากของเราเนาะขอบคุณให้มันอินให้มันฟินไปถึงจิตใต้สำนึกไปถึงแก่นไปถึงแบบ จิตวิญญาณของเราเลยนะคะทุกคนค่ะดังนั้นเนาะมันจะง่ายมากๆเมื่อคุณนั้นอินและฟินและขอบคุณแบบว่าถึงจิตใต้สำนึกถึงแบบ จิตวิญญาณอะทุกคนรู้จักคำว่าจิตวิญญาณเนาะ ขอบคุณไปถึงจิตวิญญาณไปเลยจิตวิญญาณข้างในตัวเราไปเลยนะคะขอบคุณและสำนึกรู้คุณเพราะทุกสรรพสิ่งที่เราขอบคุณเมื่อเราสำนึกรู้คุณทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆสบายๆเมื่อคุณนั้นสำนึกรู้คุณนะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะกตัญญูสำนึกรู้คุณมันจะทำให้เรานั้น ได้รับแบบง่ายสบายๆและสิ่งที่สำคัญที่สุดครูเพอรี่จะบอกอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ แถมให้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ คุณจะต้องเฉลิมฉลองเลยค่ะทุกคน เฉลิมฉลองไปเลยว่า เนี่ยฉันได้แน่นอนและรู้สึกแบบว่าเห็นภาพอะ คือถ้าใครที่เป็นสายภาพเหมือนครูเพอรี่นะก็จะเห็นภาพแล้วมันจะชัดมากๆคุณก็เฉลิมฉลองไปเลยเฉลิมฉลองออเดอร์100 ล้านออเดอร์1,000 ล้านเฉลิมฉลองยอดเงินเข้าเป้าแตกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะคุณเฉลิมฉลองไปเลยล่วงหน้าเห็นบ้านเห็นรถเห็นเงินสดๆเห็นว่าเรานั้นไปฝากเงินที่บัญชีที่แบงค์ที่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะมันจะทำให้ เราเร่งระยะเราจะเร่งผลลัพธ์ได้เร็วที่สุดเมื่อเรานั้นเร่งผลลัพธ์เพราะการขอบคุณเพราะการขอบคุณคือการที่คุณนั้นได้รับแล้วเรียบร้อยและคุณก็เร่งผลลัพธ์โดยการเห็นภาพแล้วก็สั่นสะเทือนแล้วก็มีอารมณ์ร่วมด้วยอินฟินสุดๆแล้วก็มีความสุข happy สิ่งที่ดำเนินไปกับการขอบคุณสำนึกรู้คุณคุณจะต้องมีความสุขกับทุกเรื่องราวมีความสุขกับทุกสรรพสิ่งที่เข้ามาด้วยนะคะทุกคนจ๋ามีความสุขกับทุกสรรพสิ่งและตีบวกให้ขาดทุกเรื่องราวนะคะดังนั้นมันจะเสกได้ง่ายๆสบายๆเคล็ดลับดึงดูดเงินง่ายมากๆเพราะว่าครูเพอรี่เคยทำมาแล้วครูเพอรี่แบบดึงดูดเงินดึงดูดยอดได้มาแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือนะครูเพอรี่จะบอกคือสิ่งที่สำคัญมากๆคุณนั้นจะต้องอินคุณนั้นจะต้องคิดว่ายอดนั้นเป็นของคุณจริงๆ ฝึกไปเลยค่ะฝึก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  เพราะการที่เรานั้นฝึกมันจะทำให้เรานั้นแรกๆเราก็ไม่อินไม่ฟินถูกต้องไหมคะ แรกๆเราจะไม่อินหรอกแต่มันต้องฝึกและต้องแบบว่า เอาให้มันตื่นเต้นจริงๆอ่ะเอาให้มันตื่นเต้นอ่ะ คือว่าถ้าฝึกเฉยๆแต่ว่าไม่มีอารมณ์ฝึกเฉยๆแบบว่าถ้าฝึกเฉยๆแต่แบบ ดีใจนะก็อินนะก็โอเคนะฝึกเฉยๆแต่ไม่มีอารมณ์ร่วมด้วยแล้วแบบเฉยเมยมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะดังนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆคุณจะต้องใส่อารมณ์ความรู้สึกไปด้วยอินฟินสนุกสนานของฉันยอดเข้าอีกแล้วโอ้นนนั่นนี่ก็ว่าไปนะคะ ดังนั้นง่ายๆสบายๆนะจ๊ะทุกคนค่ะขอบคุณพี่แก้วตานะคะที่อยู่เป็นกำลังใจนะคะและมหาเศรษฐีอีกมากมายที่จะมาตามย้อนดูครูพอดีมั่นใจและแน่ใจอย่างแน่นอนว่าสิ่งที่ครูนั้นแบ่งปันนะคะมันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆสำหรับสายเสกสำหรับคนไหนที่อยากจะเสกสร้างชีวิตของตัวเองให้ได้ง่ายๆสบายๆนะคะคุณจะได้เข้ามาฟังในไลฟ์นี้บุญเสมอแล้วเจอกันใครเจอครูเพอรี่โคตรโชคดีหนักมากดังนั้นนะคะทุกคนจ๋าบวกขาดทะยานฟ้าไปด้วยกัน สิ่งที่จะนำทางชีวิตของคุณคือคุณจะต้องมีความสุขด้วยร่วมด้วยมีความสุขทุกขณะจิตอย่าอิจฉาริษยาอย่าคิดลบอย่าพูดลบเรื่องราวลบๆมันยังไงมันก็ไม่ดีอยู่แล้วดังนั้นคือพูดแต่เรื่องราวบวกๆแล้วก็ตีบวกแล้วก็มีความสุข happy ทุกวินาทีที่หายใจนะจ๊ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ Love you.